แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะมีเรื่องอะไรทีนี้ เรื่องเส้นพงเส้นผมนะครับออกมาพูดในตอนนี้นะ อืมนะครับเนาะแล้วก็อะไรครับทีนี้ราชามีมงมีหมอยอีกทีนี้นะ อ่ามันเป็นแบบนั้นนะเอามาพูดนะครับโดยที่อะไรครับมันไม่ใช่เรื่องจริงนะโดยที่ทั้งตัวเองไม่รู้นะอ่า เพราะอะไรครับไปฟังคนนั้นคนนี้มาเพราะอะไรครับตัวเองไม่รู้เรื่องรู้ราวไงทีนี้นะ เออนะตัวเองไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นะ เออตอนอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนที่ ตัวเองขึ้นเขาก็บอกว่าไม่ได้ขึ้นไง แต่ตัวเองขึ้นเขาก็บอกว่าไม่ได้ขึ้น เออ นะครับจะไปโกหกทำไมทำไมไม่พูดความจริงนี่แหละครับมันก็เลย มันไม่จบไม่สิ้นสักทีไงครับ มันไม่ได้สะเด็ดน้ำสักทีเพราะอะไรครับเพราะตัวมึงไง ก็ต้นเรื่องไงมันไม่พูดความจริงทำให้สังคมสับสนทีนี้ อ่านะ ทำให้สังคมสับสนเพราะมึงไม่พูดความจริงไงเอากดไลค์ดันๆเก้าร้อยไลค์นะ เหลืออีกห้าสิบไลค์นะ อ่าจะไปโกหกแล้วมันได้อะไรขึ้นมามันไม่ได้อะไรครับพี่น้อง ตอนนั้นก็อะไรครับเจ็บเหมือนหียืนครับพี่น้องปากมันเงียบกิ๊บ ทำไมมึงไม่ออกมาปากเก่งปากดีเหมือนตอนนี้ฮะ ใครสั่งมึงตัวตุ่นสั่งมึงใช่ไหม มึงกลัวหลุดใช่ไหม เออแล้วก็อะไรมึงไม่อดีตสามีมึงพูดเลยอีควาย ฮะ อ่าทำไมล่ะ ใช่ไหมมีไอ้โซคำสาบานกำลังทำงานแล้วมันทำงานแล้ว ขอให้ครอบครัววิบัติขอให้ครอบครัวชิบหาย อืมแล้วนะครับบ้านกำลังยังไม่เสร็จกับที่ดินตรงนั้นก็อะไรครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะได้ขายทอดตลาดแล้วครับพี่น้อง นะ เออเพราะอะไรทีนี้ไปเล่นกับก้านมะยมก้านมะยมก็จะตรวจสอบมึงแล้วทีนี้เงินเปิดรับบริจงบริจาค เดี๋ยวเขาจะมาแฉเรื่องคงเรื่องข้าวเรื่องเงินเปิดรับบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็ใกล้วันใกล้มันก็มาแล้วทีนี้ ยิ่งจะมาหาเหาใส่หัวตัวเองก็โอ้ยหลุดปากออกมานะครับเนาะ เออมึงคิดได้ยังไงอีนี่ไม่มีทางขอโทษใครหรอกนะ อ่ามันไม่มีทางขอโทษให้ใครหรอกนะ อ่าแทนที่เขามาช่วยเหลือมึง เห็นไหมครับพี่น้องคนที่เคยช่วยเหลือมันแต่ละคนแต่ละคน โดนมันด่าโดนมันว่า โดนมันเหยียบโดนมันย่ำพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนในหมู่บ้านคนในชุมชนตอนนี้มันไม่เหลือใครแล้วตาสว่างซะพวกมึง นะตาสว่างได้แล้วนะ อ่าถ้าคนดีจริงเขาจะหายไปทำไม อ่าแม้กระทั่งเอฟทรง เอฟ ซี เขาก็หายหมดแล้ว ไม่คิดเหรอทำไมเขาถึงหายนะถ้าดูคนดีจริงเขาจะหายทำไม ก็ปากมันเป็นแบบนี้แหละครับนะ เอออย่างที่มันพูดน่ะมันจะยกเลิกพลังลักทรัพย์ เออมันจะยกเลิกพลังลักทรัพย์เพราะอะไรน่ะมันไม่พอใจอะไรหยุดแสนแหลนไง อ่าไม่ว่าจะเป็นหยุดแสนแหลนแล้วก็ลกคงควยที่นี้เข้ามาในช่องผมมาคอมมงคอมเมนต์ อ่าเขาบอกว่าอะไรที่นี่ เขาเป็นเอกเทศเขาเป็นอิสรภาพนะ เออ หายสี่เงินหมดแล้วว้ายก็หายแล้วเนาะเงินหมดแล้วบอก ผลิตมาใหม่ ขายรถเป็นเฮือน ฝาเฮือนมาขายบัดเอามาสนับสนุนใหม่ อ่าฮะ เขาออกมาหมดแล้วทีนี้นะ อ่าตอนนี้ก็เหลือแต่พี่น้องของหนูอีหัวดำก็เงียบกิ๊บ อีหัวดำก็เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มนะครับตอนนี้ เมื่อตูด นะถ้าคนไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าคนไหนที่ อ่ากระเป๋าสตางค์หนักๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้อีนี่จะย้องนะครับพี่น้อง นะ อ่าอ๋อก็แจ้งความกล่าวโทษแปลงที่สองไงพี่นะ <laughs> ได้ยินข่าวมาแบบนั้น ได้ยินข่าวว่าก็จะไปวันนี้นะได้ยินมาแบบนั้นนะ ได้ยินข่าวแว่วๆมาแบบนั้นนะ <laughs> อ่า นะ <coughs> มันเป็นแบบนี้ไง อีหานะก็เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มครับพี่น้อง นี่นะคะพี่นะคะในวันที่สิบสามค่ะถ้าพี่มานะคะเนาะ หนูจะพาพี่ขึ้นไปฟังค่ะนะโอ้ยนะคะพี่ประยอของหนูไม่ได้มาเหรอคะพี่ไม่ได้มาพี่ไม่ได้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะโอนตังให้ห้าพันนะคะกับข้าวเย่เย่เย่แล้วบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เย่เย่เย่เพิ่นว่าโอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มันคือมาเย่เย่เย่แต่บัดนี้ฮะโอ้หมาอีกแล้วตี <laughs> เออพรุ่งนี้ของแท้นะครับวันนี้ก็ของแท้เหมือนกันครับวันนี้ นะวันนี้ก็ของแท้ครับแปลงแรกยังไม่เสร็จครับแปลงที่สองตามมาติดๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตามด่ากันไปติดๆนะ แล้วยิ่งจะทำให้สติแตกยิ่งจะทำให้เศร้าครับนอนไม่หลับแน่นอนนะ ในเมื่อเขาแจ้งความกล่าวโทษเสร็จแล้วก็อะไรครับไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วครับทีนี้ ก็จะมีการแต่งตั้งทนงทนายแล้วครับเอากดไลค์ดันๆ หนึ่งพัน ไลค์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ท่านใดยังไม่กดนะ <coughs> ถ้าเบิ้งโลดครับ <laughs> อ่าสติแตกหมดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กลายเป็นพลังเละเทะครับพี่น้อง กลายกลายเป็นพลังเละเทะแล้วครับ ตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้วครับนะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายแหล่นะครับ ต่างก็แตกกระเจิดกระเจิงออกมาแล้วครับพี่น้องนะ เออเพราะอะไรมันไม่เหลือแล้วครับ เหลือแต่เส้นหมอยกับรอยยิ้มนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรจะให้แล้วนะครับ ถ้าไปจำเส้นหมอยนะไปขายได้ก็จะมาช่วยอยู่ดอกเนาะมันไม่ได้ <laughs> เออนะ มันเป็นแบบนี้ไงครับ มันก็คิดหนักแล้วครับพี่น้องนะ อ่าอ้าวเป็นร่มก็เป็นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นร่มก็เย็นจ้อยๆลดแล้ว <laughs> อ่าจะมีคนไปแจ้ง อ่าฮะ อะไรนะจะมีคนไปแจ้งนางหมิ่นเขาอีกพรุ่งนี้บอก มึงไปหมิ่นเขาอีกบอกหรือยังไง แล้วนะครับก้านมะยมก็จะแจ้งหรือเปล่าไปแจ้งอ่าจะ เข้าหมิ่นประมาทเขาหรือเปล่านะครับนะ มึงไปใส่ร้ายใส่ความเขาอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะมึงเอ่ยชื่อเขาเต็มตีนเลยนะ เข้าหรือไม่เข้ากูก็ไม่รู้นะ อ่านะครับไปหมิ่นเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ นะครับนะหรือการมายมแจ้งความดำเนินคดีมึงแล้วก็ไม่รู้นะ อ่ามึงหาแต่เรื่องแต่ราวนะทีนี้นะ กูบอกเลยต่อให้โคตรพ่อโคตรแม่ทนายไปเลยนะ ถ้าไปเล่นกับก้านมะยมขนาดบอกหัวดูดิมิ มันยังยอมเลย นะ ตอนนั้นก็อะไรมาเล่นงานพ่อพระเอกใช่ไหมล่ะบักหัวลูกนิมิตนี่ก็ยอมเลยเนี่ยมันไปคุยกับมันอีกทีนี้ อืมนะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไง นะมันก็เลยราบคาบไงครับพี่น้อง นะ อืม เห็นไหมล่ะ เอาแล้วครับเขาฟ้องหมิ่นประมาทอีกแล้วทีนี้โอ้ตายเลยมึง คดีเข้ารัวๆแล้วบ้าเข้าแล้วทีนี้นะ